สวัสดีตอนเช้าค่ะ มากินข้าวอยู่ร้านปิ้งไก่ตำบักหุ่งแต่ว่า มาเห็นอีปู ก็เลยอยากกินจี้อีปู ก็เลยสิให้เพิ่นจี้ให้อยู่ร้านปิ้งไก่นี่เด้ออีปู จักบาทคะนี่20 บาท เอาขอเงิน20 บาทแน่ <laughs> แม่อีปูแม่ เยอะแยะเลย เพิ่นได้อีปูมาขายบักลาย เออ ขอบคุณค่ะ <laughs> สิให้เพิ่นจี้ให้ได้บัดนี้ แหม อยากกิน นี่ไง อยากกินอีปูหน้า นี่ เราก็จะได้กินจีอีปูนะคะ เดี๋ยวลองให้ เจ้าของร้านปิ้งไก่จีอีปูให้ก่อนนะคะ นอนมาแล้วหอมห่วยห่วยเลย
กิน
จี้อีปูหน้าพี่น้องห้อยเกลือพร้อม มามามา
น้ำปลา
ได้กินแล้ว แฮ่
มันบ่
กินจี้อีปู แม่จ๋าปูน้อยหนีบมือ อู้ร้อนๆเลย โอ้ มันก็ฟีดเนาะ มันก็ดึงไม่ออกอะดิ
อืม แซ่บๆตัวนี้
สดๆเลยดินเดวๆอยู่หั่นนี่
เออเออฮ้อน มาพี่น้อง
โอ้ย ทรงผมอ้ายแหม
หอม จำเลย จำเบจำเบ
น้ำปลาแล้วไม่กิน
แซ่บ แซ่บ หอมมัน
อุ๊ย
มาเด้อขวัญเฟอ
จะแม่นดวงดีครับติ
มันมาขายพอดีเนาะ
เราก็สิขายเบิดถุงได้มันใหญ่ก็ได้
<laughs> ไอ้บอลก็เลยว่า ผมเป็นหมอลำผมไม่มีเวลาไปเฮ็ดกินปานนั้นนี่
เยอะมากเลย
เป็นแม่เราก็อยากขายเบิดถุง
เช้าหนึ่งบ่ครับ
เจ้าหนึ่ง
จั่ว
เราอยากขายเบิดถุงว่าจะได้กลับบ้านเลยนะ
เออ
เขาก็เจ้าสิซื้อไปหยัง
แต่ว่าข่อยบัดสิไปรับแม่แม่
ซื้อปลาแดกจักหน่อย
ไปซื้อไปปล่อยเล่นในรถมา
อืม
เรื่องญี่ปุ่นดิ โอ้ย
อืม
คือถอดแม่กูแท้เนาะ
โอ้ยเขาเจ้าได้กินดีกว่าเรา
อุ๊ย
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าคือฮอดอยากให้เราได้กินคือฮอดสมัยตอนอยู่บ้านน่ะแหม
พี่น้อยแล้ว เราเห็นสู้กินบ่
<laughs>
อืมมันมากเลย
อืม
อืม โอ้โฮโอ้โฮ
เอาไหมมันตื่นเต้นบ่คือ
อืม
เคยตีกันกับน้องย้อนญาติกับอีปูพร้อมเด้
เอาเดี๋ยวก่อนเลย โอ้โห
โอ้โฮ อร่อยมากๆเลย
มันดูปลอมไปลูก
เขาก็เลยสิหัวเขาใส่อยู่ฟังเหมือนกันเนาะ
จอง จอง โอ้มันตะปูอีผูใช่ปะ
เอ้า
มันฮ้อน <laughs> คือจังว่าสิสะออนน้ำตัวนี่แหม อ้าวคำนี้ให้พี่น้องเด้อ นี่ อ้าว
ต้องเห็นสินี่อัดไว้อัดไว้สิ ตั้งไว้ข้างไว้เทิงฝาติบข้าวอันนี้
นี่
เก็บ
ไปแล้ว
กินทีละคำทีละคำเนี่ย
นี่อันนี้ให้พี่น้องเด้อ
อืมเบิ่งมัน
จอง
เดี๋ยว
เดี๋ยว ให้พี่น้องคือเขาปากก่อยพี่
อ้ายเบิ่งมันฉ่ำๆ
อุ๊ย แล้วไปฮอดไกลแล้วบ่ครับ
ขออนุญาตกินก่อนด้วยค่ะ
อย่างหนู
เย้
ไปซื้ออีกบ่